ひとつめは愛。あなたと私はひとつ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในสกู๊ปโดราเอมอนกันนะครับ ก่อนจะพูดถึงโดราเอมอนก็ขอโปรโมทช่องใหม่นะครับผมทำช่องเมกะอนิมา ช่องเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อะไรแบบนั้นนะครับรวมถึงสัตว์อื่นที่ผมชอบด้วยเนาะ อย่างคลิปล่าสุดลงไปก็เป็นตะโขงนะครับถ้าเกิดใจก็ไปดูได้นะครับและชอบก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนั้น และก็อย่าลืมกดกระดิ่งทั้ง2ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กลับมาเนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นสกู๊ปตัวละครโดราเอมอนนะครับก็ไม่ทำมานานเนาะส่วนใหญ่ก็ทำตัวละครตาม spoil movie ที่จะมาแต่ละครั้งนะครับอย่างคราวนี้ก่อนนี่ก็เป็น ตัวแดเวทมนต์นะครับนั้นตัวละครคลิปนี้ก็คือมังเงสึมิโยโกะ waifu คนหนึ่งในโดราเอมอนนะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่น่ารักมากและหลายคนอวยเธอมากกว่าชิซุกะอีกนะครับโดยคลิปนี้ก็ขอเน้นเรื่องราวของมิโยโกะเวอร์ชันรีเมคแล้วกันถึงแม้คลิป spoil ผ่านมาจะเป็นเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับแต่เรื่องดราม่ามิโยโกะเนี่ยยังไงก็ต้องพูดถึงเวอร์ชันรีเมคมากกว่าเนาะ มิโยโกะชื่อเต็มคือมังเงสึมิโยโกะนะครับหรือในชื่อที่เวอร์ชันดัดแปลงไปของมังงะอเมริกาเนี่ยชื่อของเธอคือลูน่านะครับ เป็นตัวละครปรากฏตัวในโดราเอมอนภาคท่อนแดนเวทมนต์ปี 1984 แล้วก็รีเมคใหม่ในภาค ตะลุยแดนปีศาจกับ7ผู้วิเศษนะครับเธอเป็นลูกสาวของอาจารย์มังเงสึซึ่งไม่มีชื่อนะครับรู้แค่ว่าเขาคือศาสตราจารย์มังเงสึนะครับโดยอายุของเธอเนี่ยก็คร่าวว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นประมาณอายุ16ปีนะครับ อาชีพของเธอก็เป็น จอมเวทส่วนในโลกเดินฮาริเมะเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะนะครับพอแค่อายุ15-16เนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้แล้วนะครับ โดยทักษะของเธอก็คือการขี่พรมพิเศษแล้วก็คอมพิวเตอร์ในไทม์ไลน์ของโนบิตะปกติเนาะ โดยเธอมีผมสีน้ำตาลเหรอ ก็เกาะน้ำตาลก็ได้มั้งข้อมูลบอกน้ำตาลนะครับแต่ผมคิดว่าเธอออกไปทางม่วงนิดหน่อยมากกว่านะตาเธอมีสีดำในเวอร์ชันดั้งเดิมในขณะที่รีเมคเนี่ยตาเธอจะเป็นสีเขียวนะครับแค่นี้ก็พูดถึงความน่ารักของมังสึมิโยโกะกันเลยนะครับโดยรูปลักษณ์ของเธอนะครับอย่างที่บอกเธอเป็นละครที่น่าอวยมากนะครับเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่สวยมากและมีอายุมากกว่าพวกโนบิตะนะครับ เธอจะมีผมสั้นและก็จะแต่งตัวด้วยเสื้อแขนกุดกระโปรงสั้นๆนะครับซึ่งเป็นกระโปรงทรงสามเหลี่ยมซึ่งหลายคนก็น่าชอบชุดเธอแหละ ด้วยความที่เป็นการ์ตูนเด็กก็จริงแต่การแต่งตัวของมิโยโกะนี่ค่อนข้างจะล่อแหลมประมาณนึงนะเรียกว่าทัดเทียมกับริมุรุไม่ใช่ดิริลุรุนะครับในสงครามหุ่นเหล็กเนาะในช่วงแรกที่ ริลุรุแต่งตัวคล้ายๆชุดว่ายน้ำในช่วงแรกนะครับแน่นอนนอกจากร่างคนเธอก็มีร่างแมวนะครับซึ่งเป็นแมวที่น่ารักจนโดราเอมอนหลงรักนะครับก็ไม่แปลกอะโดราเอมอนรักแมวสวยๆตัวแหละไม่ว่าแมวนั้นจะดูเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ตามนะโดย personality ลักษณะนิสัยของเธอนะครับมังเงสึมิโยโกะก็เป็นคนอ่อนหวานนะครับใจดีด้วยความเธอเป็นคนใจดีเนี่ยเธอจึงเข้าคนอื่นได้ง่ายนะครับและเหมือนเธอจะเป็นตัวละครที่เหมือนเธอมองคนออกว่าใครคนไหนเนี่ยสามารถช่วยเธอได้หรือเป็นคนดียังไงเนาะ เธอจึงแบบชอบคนที่กล้าหาญและเสียสละเมื่อเจอเรื่องร้ายแรงนะครับและนั่นทำให้เธอเนี่ยดูมี moment something กับโนบิตะเนาะแล้วเธอถูกมองว่าเธอเป็นอัจฉริยะทางด้านการใช้มนต์ในโลกเวทมนต์ส่วนโลกความเป็นจริงเนี่ยเธอก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ นะครับอะไรแบบนั้นเรียกว่าเป็นตัวละครที่มากพรสวรรค์จริงๆ ส่วน relationship ในข้อมูลของโดราเอมอนวิกิเนี่ยมันมีแค่2ตัวละครนั้นที่มี relationship something กับเธอนะครับอย่างแรกเลยคือโดราเอมอนแน่นอนแหละโดราเอมอนชอบมิโยโกะในร่างแมวนะครับ ก็ประมาณแหละส่วนคนอื่นก็เป็นเพื่อนรักตามปกติเนาะเวลาไปผจญภัยแล้วมัน movie ก็ต้องมีมิตรภาพแบบนั้นนะครับแต่กรณีของโนบิตะนี่จะพิเศษมากกว่าคนอื่นนะครับมิโยโกะจะสนิทโนบิตะมากกว่าตัวละครทุกคนในโดราเอมอนธรรมดาพ่อของเธอนะในหัวรีเมคเนี่ยทั้งสองนี่มีฉาก something ที่ดูแบบเอ้ยโรแมนติกต่อกันนะครับ
โนบิตะ
เรียกว่าเสียดายที่โนบิตะกับมิโยโกะเวอร์ชันนี้มาอยู่คนละโลกกันไงโนบิตะในโลกเดิมก็คงไม่มีโอกาสได้เจอมิโยโกะเวอร์ชันนักวิทยาศาสตร์หรอกเนาะเธอแบบชอบโนบิตะก็ตรงที่อะถึงแม้โนบิตะมันจะกากยังก็ตามเนี่ยแต่เขาก็บนกล้าหาญพอจนไม่ยอมทิ้งเพื่อนอะไรแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรื่องราวของมังงะสึมิโยโกะนะครับ ก็เอาเวอร์ชันรีเมคเป็นหลักนะครับพอชีวิตเธอก็น่าสงสารในรีเมคเนี่ย เธอก็ใส่กับพ่อของเธอนะครับศาสตราจารย์มังเงสึที่เราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับแล้วก็แม่ของเธอที่เราก็ไม่รู้ชื่อเดิมของเธอนะครับเพราะตอนหลังก็เคยรู้ว่าแม่ของเธอนั้นกลายเป็นเมดูซ่านะครับไม่ใช่เมดูซ่านี่สิเธอก็มีความสุขกับแม่ของเธอนะครับจนทั้งมิโยโกะในวัยเด็กเนี่ยเกิดป่วยอย่างลึกลับ เป็นอาการป่วยที่ไม่มีทางรักษานะครับเหมือนกับอุชิโอะเลย เหมือนกับนางอีสานในขนาดเลยเนาะทั้งสองก็พยายามช่วยชีวิตลูกสาวอย่างเต็มที่นะครับ สุดท้ายแม่มิโยโกะที่ไม่มีทางเลือกเนี่ย ก็เลยทำข้อตกลงกับจอมปีศาจเดมออนโดยใช้วิชาต้องห้ามนะครับพ่อมิโยโกะก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้สุดท้ายเธอก็ถูกพรากไปตามสัญญานะครับเพื่อช่วยชีวิตมิโยโกะเอาไว้ตั้งแต่นั้นมามิโยโกะเนี่ยก็ใส่กับพ่อของเท่านั้นนะครับและในที่สุดเนี่ยเธอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้เวทมนต์เนาะโดยเฉพาะพรมวิเศษ และในที่สุดเธอก็ได้พบกับพวกโนบิตะนะครับ แน่นอนก็เกิดมี moment something เล็กน้อยโดยเฉพาะโนบิตะช่วงแรกเนี่ยในรีเมคนี่น่ารักดีนะครับ แล้วเธอก็ถูกตัวร้ายสาปให้กลายเป็นแมวตอนแรกเป็นหนูก่อนด้วยในเวอร์ชันรีเมคนะครับ พ่อของเธอก็ถูกจับมิโยโกะและผองเพื่อนก็ไปดาวของจอมปีศาจเดมอนเพื่อมาปราบจอมปีศาจแหละเดี๋ยวรู้จุดอ่อนและว่าสอนแทงทะลุหัวใจนะครับหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องนะครับเดมอนไม่ตายตามที่โพยบอกนะครับทุกคนก็พ่ายแพ้มิโยโกะเลยยอมสละตัวเองเนี่ยเพื่อโนบิตะกับโดราเอมอนหนีไปก่อนไงเพราะมิโยโกะรู้ว่าโนบิตะกับโดราเอมอนต้องทำอะไรได้แน่ๆและแน่นอนเขาก็ทำได้นะครับหลังจากที่ถึงแม้เมดูซ่าจะตามไปเสกโนบิตะกับโดราเอมอนกลายเป็นหินเนี่ย พวกเขาก็สามารถกลับมาช่วยมิโยโกะได้ แต่ก็ไม่ทันนะครับเพราะถึงแม้ช่วยได้เมดูซ่าก็ไปทำลายดวงจันทร์เขานะครับเพราะเหมือนดวงจันทร์เนี่ยจะมีพลังบางอย่างที่ปกป้องโลกจากจอมปีศาจเนาะเมื่อพลังของดวงจันทร์ถูกทำลายเนี่ยก็เกิดความโกลาหลไปทั่วโลกนะครับ และนั่นก็ทำให้มิโยโกะเห็นว่าที่แท้เมดูซ่าก็คือแม่ของเธอนั่นเองนะครับและก่อนตายเนี่ยแม่มิโยโกะก็ได้บอกกับพวกมิโยโกะว่ามีวิธีจะกำจัดจอมปีศาจเดมออนนะครับและเธอก็สิ้นใจไปนั่นเองนะครับจนเหลือเพียงล็อกเก็ตของเธอที่ตกอยู่นะครับ และเมื่อพวกโนบิตะกำจัดจอมปีศาจเดมออนได้ ล็อกเก็ตของแม่มิโยโกะก็ฉายแสงออกมานะครับ แล้วทำให้ตัวดวงจันทร์เนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับแล้วก็ปกป้องโลกเอาไว้ได้ในที่สุดนั่นเองก็น้องมิโยโกะเนี่ยก็ผ่านเรื่องมาเยอะนอนตอนเด็กก็ป่วยหนักนะครับแม่ยอมขายวิญญาณมาช่วยเธอแม่กลายเป็นตัวร้ายนะครับแต่ตอนจบพอแม่หายเป็นตัวร้ายก็ต้องมาตายอีกเนาะและจบเรื่องก็มี moment something ที่บอกระหว่างโนบิตะกับมิโยโกะนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องจากลากันนะครับ และที่จากกันเนี่ยสุดท้ายมิโยโกะก็ได้บอกชิซุกะว่าเธอตัดสินใจจะไว้ผมยาวเหมือนกับที่สมัยเด็กเคยทำนะครับ
ฉันน่ะ จะไว้ผมยาวอีกดีหรือเปล่านะ ชิซุกะว่าไหม
ก็เป็นราวที่มีทั้งสุขปนเศร้าของมังสึมิโยโกะนะครับอย่างที่บอกเสียดายที่มันเป็น movie เนาะและมันคงจะเกิดทำภาคต่อจริงก็คงทำได้ยากหน่อยนะครับอยากให้มี moment โนบิตะไปเจอมิโยโกะเวอร์ชันนักวิทยาศาสตร์ในโลกความเป็นจริงบ้างอาจมี moment something เหมือนเดจาวูว่าเฮ้ยมิโยโกะอาจจะเคยเจอโนบิตะที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าแบบ romance น้ำเน่าหน่อยนะครับ เพราะสำหรับผมเนี่ยผมว่าอวยคู่นี้อาจจะมากกว่าชิซุกะเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมชอบละครมิโยโกะไหมก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก่อนจากไปก็ ผมได้แต่งแฟนฟิกไว้เด็กดีนะครับเป็นแฟนฟิกโนบิตะฮาเร็มนี่แหละผมแต่งไว้หลายเรื่องมากไม่ว่าจะโคตร dark อย่างโนบิตะแม่แฟนทอมกับโนบิตะค่าที่แม่งจะปวดตับมาก และอย่างล่าสุดที่ผมแต่งเป็นโนบิตะโคตรกาวนะครับโนบิตะ crossover กับ Fate Stay Night มีเวทคล้ายๆมิโยโกะเนาะ แล้วก็มิโยโกะควรจะโผล่ด้วยแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่โผล่นะครับ ก็เป็นโนบิตะไปเข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์โนบิตะ OP มากแต่ก็กาวเช่นกันนะครับโนบิตะเวอร์ชันนี้ติ๊งต้องเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใจก็ลิงก์ในช่อง description ด้านล่างเช่นกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลองกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับช่อง Art Talkative ของก็ซิล่าเอยรูบี้เอยปาสลิมเอยโดไลมอนเพียเตอร์เทอร์มิเนเตอร์คอมไมล์คอนเคอร์ติดตามด้วยนะครับ ผมมี Facebook แฟนตัวก็เคยถามในเฟซได้ในทูไม่สต็อปเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ